สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับเฟโกมืดประกายแสงเย้แดงนะฮะNuTTy นะครับผมเราอยู่ใน ไอ ดี Black Clover M เซิร์ฟญี่ปุ่นสายฟรีของผมเช่นเดิมนะครับผมแล้วก็เฟโกตัว limit นะครับใช้ตั๋วม่วงในการสุ่มนะครับตอนนี้มีสองร้อยแปดสิบเอ็ดอัน สองร้อยแปดสิบเอ็ดอันแต่เราจะไปซื้อต่อเราจะไปซื้อนะครับผมตรงนี้นะครับ เอาใจช่วยผมด้วยอยากได้เห็นเฟโกห้าดาวการห้าดาวกดไลค์กันเยอะๆเป็นไงเชิญรับชมครับผม Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุดสิบเดือนพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น โอเคสำหรับสมาชิกอันนี้แจ้งสำหรับสมาชิกเนาะมันมีคุณปู่ลืมตาอ้าปากเป็นสติกเกอร์แล้วนะอันนี้โปรโมทโปรโมทนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวไปซื้อเพชรกันเพชรผมผมมี สี่หมื่น เพชรนะครับผมถ้าเกิดผมไม่ได้ซื้อตั๋วม่วงไปก่อนนะเนี่ยมีเป็นแสนแล้วนะเออมีตั๋วม่วงตั๋วทองนะครับที่ต้องใช้เพชรซื้อสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผมมันจะเพิ่ม step ไปเรื่อยๆเหมือนตัวอื่นๆนะครับผมเอาละเจ๊ซื้อป่ะ ซื้อซื้อซื้อเพชรซื้อซื้อตั๋วเล่น
ซื้อ
อ่ะกดซื้อให้หมดเลยยี่สิบโลยี่สิบครั้ง
ว้า
กดซื้อไปเลยแบบฉ่ำๆคนเป็นคนรวยครับอันนี้เป็นคนรวย
อันนี้ไม่กดก่อนเหรอค่อยซื้อเหรอ
ไม่ไม่ไม่ซื้อให้หมดเลยมันบังคับซื้ออยู่แล้วมีอยู่ยี่สิบเก้าวันซื้อไปเลย สี่หมื่น เพชรเพราะว่าเพชรเรา
อันนี้เหรอ
ใช่เพชรเราใช้ซื้อซื้อพวกตั๋วม่วงอยู่แล้ว ตัวหน้าตัว limit ก็จะได้มีมีตั๋วสุ่มต่อ
อื
อ่านี่ก็จะได้อีกสองร้อยตั๋วม่วงรวมกับของเดิมอีกสองร้อยกว่าตั๋วม่วงเป็นสี่ร้อยกว่าตั๋วม่วง
ม
คือถ้าเฟโกจะฉ่ำๆก็สองการันตีไปเลยแต่ว่า เดี๋ยว จะรอดูเดือนหน้าดีไหมแต่ถ้าเกิด คนกดไลค์มาเยอะคนดูเยอะเดี๋ยวจะจัดเฟโกห้าดาวให้ดูเป็นขวัญตา
ช่วยแชร์หน่อยให้NuTTyมาถึงห้าหมื่นเร็วๆพี่อยากให้มันตัดผมแล้ว
อืม อืม เดี๋ยวย้อมผมเร็วๆนี้แล้ว
ตัดผมได้แล้ว
เพราะว่า พร้อมแฟลชประกายแสงเข้าเดือนหน้า
เปิดโหวตดิ
จากสิงโตกลายเป็นสลามันเดอร์เออใช่ใช่เย้แดง มืดตึบมืดตึบเอ้ยนี่สมาชิกเราสามารถกด
ไอ้
สติกเกอร์ได้เนี่ยมันจะเพิ่มราคามา
ที่เป็นหมาน้ำไง
อ่าไปเจ๊ไปสุ่มเลยเหลือหนึ่งหมื่นเพชรเดี๋ยวเก็บใหม่
อันไหน ออกนี่
ตู้เลยใช่เข้าตู้เลย ตู้อยู่ข้างล่าง ตู้อยู่ข้างล่าง
อันนี้
ไม่ใช่ ตู้อยู่ข้างล่าง ตู้อยู่ตรงนี้
อุ้ยอันนี้ข้ายังไม่ได้มาเดินเล่นเลยติ
เออเออเดี๋ยวค่อยเดินอ่าแป๊บนึงอธิบายก่อน ถ้ากดไปที่ของขวัญ อ่ะกดไปที่ของขวัญเลย อ่ากดไปที่ของขวัญมันจะสอนเล่น อ่าคู่กับไอเนี่ยแหละ
นี่เหรอ
เออ คู่กับโนเซลแล้วจะได้ตั๋วม่วงฟรีอีกเออแต่มันจะอธิบาย skill มันจะอธิบาย skill อ่าลองลองลองอัญเชิญนะเจ๊อันนี้นี่เฟโกมีอมตะนี่เฟโกมันจะแสดงให้เห็นว่าเฟโกมีอมตะอยู่นะครับเออนี่นี่ประสานป่ะประสานประสานประสาน
อันไหนคือประสาน
ประสานเอออันนั่นแหละนั่นแหละประสาน ตีไปเลย
แล้วก็กดอันไหน
ไม่ไม่ก็กดตีไงกดตี
กดเตียไหน
เออกดตีอันไหนก็ได้ เออมาดูท่าประสานเฟโกนี่ติดเผาไหม้แบบรุนแรง ulti เลย ulti เลย
อันนี้เหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกดกดกด full animation ก่อนกดที่ pause
อันอันนี้
อ่าอันนี้แล้วก็กดอันนี้หนึ่งทีโอเคแล้วกด play แล้วกด ulti ยัดใส่ไลอาเลย
เอ้
จัดไป
ย
เออแย่แดง
เฮ้ยนี่ต้องร้องเลยเอ๊ะ
ยอมา เออเออไม่เลือดไม่ลดเลยโอเค ตัดป่านี่มีอมตะเว้ยสวนด้วยเคาน์เตอร์เป็นไงล่ะฟื้นฟูเลือดด้วยเป็นไงล่ะเออนี่ไงเคาน์เตอร์ฟื้นฟูเลือดเป็นไงล่ะเลือดเต็มเป็นไงล่ะโคตรขายโคตรขาย นี่ไม่ได้กดอะไรนะมันเคาน์เตอร์เลือดเต็มครับเป็นไง
มือขวาละค่ะโจ
โคตรขายเออตีต่อไป ตีต่อไป
รู้จักปะ
เออมือขวากับขาโจเออ ว่าไงติดเผาไปดิ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีมาเคาน์เตอร์ดิครับ เคาน์เตอร์ดิครับติดเผาครับเดี๋ยวลอง skill สองใส่ไลอามันจะ อุ้ยอุ้ยเคาน์เตอร์แรงจัด อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 แรงเกินแรงเกิน skill สองใช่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 
อันอันนี้เหรอ กดอันนี้แล้วก็อันนี้เหรอ
จิ้มไปเลยใช่ ปิ้วนี่ปิ้วปิ้ว skill สอง skill สอง ใช่นั่นแหละลุย บึ้มเลยปะเอ๊ะ เออ อะไรอา ulti มา เฮ้ย อันนี้มันร่างสามตาเลยวะเนี่ยเอาเรื่อง เพี้ยเคาน์เตอร์ปะไม่เคาน์เตอร์ว่ะ
กดอันไหน
โอเคตีไปเลยตีไปเลย
อันนี้เหรอ
เออมันเอาให้จบเลยว่ะโอเคจบด้วยเฟโกอ๋อเกมมันคำนวณไปแล้ว
กดอันอื่นไม่ได้นอกจากอันนี้
ใช่ใช่ใช่ใช้ skill อื่นไปหมดแล้ว เรียบร้อยโดนเผาตายหืมเกมมันคำนวณมาแล้วอันนี้มันทดลองเล่น คือพอทดลองเล่นเสร็จแล้วเราจะได้ตั๋วมา ทำไมหน้ามันไม่หล่อเลยวะ <laughs> ทำไมหน้าไม่หล่อนี่ได้ตั๋วม่วงมาสิบใบแล้วกดอันนี้เลย
อ๋อไม่ใช่อันนี้หรอ
อันนี้คือเล่นอีกรอบหนึ่งเหรอเออพี่กี้เนี่ยถูกแล้ว
ตี้
ไม่รู้กดออกกดออกกดออก
กดอันไหน
แป๊บนึงรอก่อนรอก่อน รอก่อน เออ โอเค อ่ะกดพอสแล้วก็กด ออกนี่อ่ะไปสุ่มเลยลุย
ไม่ได้เรื่อง
ทำไมมันดูโกงจังมันเคาน์เตอร์นะครับมันเคาน์เตอร์
อันนี้เหรอ
ใช่ตู้นี้แหละ
เอากดอันนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่กดสุ่มเลยเรากดอะไรพี่กี้เราก็กดไปแล้วไงเออไปเลยโอ้ยมีเกือบห้าร้อยตั๋ว
อันนี้เหรอ นี่ไงมาเลย
มีเกือบห้าร้อยตั๋วมาเลยว่ะ
ของแท้
มา สติกเกอร์กดกันมาได้ครับ
โห นั่นไง
เออ
มันอยู่ไหนนะ อยู่นี่เหรอ
ข้างล่างใช่ใช่ใช่ เออลืมตาปากเออ
ไปเล ย
ไป skip เลย เออ ลืมตาปากเอ้ย
นี่ไง
ยามีมา
ยังมีมาโห
<laughs> ยามีมาโฮยามีมาทุยเอ้ย ยามีเฉยมา เอ้ย
กดต่ออยู่ไหน เอ้ย
เอ้ยเราเป็นอะไรอ่ะ เราไม่เห็นอ่ะ ตึง
ปุ้งปุ้งปุ้ง
skip เลย skip เลย มาได้ไง เออ อ๋อเดี๋ยวให้ดู rate ให้ดู rate ก่อน ให้ดู rate ก่อนกดออกมาก่อน
เลนหนึ่งไง
ไม่ต้องให้คนดูก่อน เพราะว่าเมื่อกี้อัดคลิป คนยังไม่ได้ดู ยังไม่ดู rate
นี่ พี่ผมชุดสวยมาสามรอบแล้วอันเนี้ยแหละ
โอเค
อีปู
<laughs> อีปูลืมตาเดี๋ยวนี้เฮ้ยแต่ตอนแรกได้ได้ได้ แอล อาร์ ไปแล้วไง ได้ได้ลุงไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้ดู rate ก่อนนะครับ คือจะบอกว่าถ้าได้ SR นี่คือดวงดีนะเว้ย เพราะอะไรรู้ป่ะ ดู rate นะ ดู rate นะ ดูนะ rate เฟโกคือหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ตัวอื่นคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะ ศูนย์จุดศูนย์สองหก นะเมื่อกี้ที่ได้ยามิมาคือดวงดีนะครับ คือดวงดีมากๆ แล้วดู SR SR น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีก SR แต่ละตัวคือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีก เป็นไง โหดไหม แล้วก็ส่วนการ์ด ศูนย์จุดหกแปด นะครับ เยอะกว่า เยอะกว่า SR ปกติแน่นอน แล้วก็เกือบเท่า SR นะครับ rate ปลอมพี่ <laughs> มากดต่อเลยเจ๊ทำไมอะเจ๊ ไป เฟโกควรเอากี่ดาวครับ กับไปดูคลิปครับ ไปดูคลิปครับ แต่ว่าเดี๋ยวเล่นให้ดู
พี่ทำไมชุดสีมันอ่อนกว่าชุดชุดไอเซอร์ไพรส์อะ
ไม่รู้ เฟโกควรเอากี่ดาวกับการ์ดกี่ดาว ต้องรอดูผมเล่นน่ะ ต้องรอดูผมเล่นก่อน เออ รอดูคลิปเลย มา
มาได้แล้วมั้ง
ลืมตาปากมั้ง เออ
เออ
ติ้ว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 
ตามไปเลยสี่ห้าหก
ติ้วเปี้ยง อือไอมีบอไอเออ เซิร์ฟไทยเปิดแล้วครับ เซิร์ฟไทยเปิดแล้ว ขนลุกแล้วปู่เอ้ย มาคัก มาคัก เออ ต้องเป็นอะไรอะต้องเป็นหน่วยราชสีห์สิงโต ราชสีห์เพลิง ราชราชสีห์เพลิงชาติ บึ้ม โอ้โห อย่าบอกนะ เมีย เมีย เมียยามิมา อ้าวชะ ยามิมา ชาลอตก็มา โอ้โห คุณมะ ขอดูแขนเจ๊หน่อย อ๋อ เจ๊ เจ๊ถอดเฟือก้แล้ว
ให้แล ว
เจ๊ถอดเฟือกแล้ว
กินเบียร์ได้แล้ว
เบอร์นะ เบอร์นะ แล้วพูดออกคลิปอีก เออ
ขอโทษ
เรียบร้อย ตื้อๆไปย่าง โอ้โห มาติดติด มาติดติด จังหวะนี้ สอง อุ้ย ตืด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 สสติกเกอร์นะครับ ส่งมาได้นะครับ ส่งมาได้นะครับ สติกเกอร์ลืมตาอ้าปาก ปู่อะปู่ ปู่ลืมตาอ้าปาก ปู่ลืมตาอ้าปากเดี๋ยวนี้ ปวดปวดอยู่ไหมเจ๊
ปวดแต่คอมาแล้ว
ปวดคอ เฮ้ยราชสีมา มาแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับเจ๊ทำไมเจ๊ต้องเข้าเฝือก
รถชนครับผม
โอมาแล้วแย้ไฟ
ตี้ต้องไอ้นี่ไหม
แคปบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอัดไอ้ไอ้นี่เอง แย้ไฟมาแล้วหนึ่งขอการ์ดขอการ์ดเจ๊ ขอการ์ด
แต่ว่าเป็นคนป่วยที่
การ์ด
NuTTy ค่อนข้างปวดหัว
อะไรวะ เฮ้ยชุดมันเปลี่ยนไปปะ
ใช่ไง
เมื่อกี้มันเหมือนสว่างสว่างเกินไปปะ
ใช่
เหรอวะเออไม่ได้คิดไปเอง skip ไปเลย อาเจ๊ถูกรถมอไซค์ชนเนี่ยครับโอ้โหอุตส่าห์แชร์ลงกลุ่ม Rising Hope แม่ไม่ตามเนี่ย ไม่ตามเนี่ย
แต่ยังซ่าอยู่
<laughs> เออ
เจ็บแต่ว่ายังซ่าอยู่
<laughs> ไปดูคลิปได้ไปดูคลิปได้ ตอนนี้กำลังนอนนอยแฟนอยู่ เรียกไม่ตอบ อ่าฮะ เฟโกมืดทำไมไม่สุ่มของไทยอะครับของไทยไม่มีเพชรครับถ้าอยากให้สุ่ม donate donate มาเยอะๆจ้ะ <laughs> ไม่มีตังค์แล้วเออ เซิร์ชญี่ปุ่นเนี่ยแหละคือคำตอบ เออ
มาเลยครับผม
ตึบ สองไป สิบโลได้ทั้งตัวทั้งการ์ดบวกนกเอี้ยงอีกใบคุ้มไหมครับคุ้มจัดๆเลยฮะ
นกเอี้ยงคืออะไรอ่ะ
นกเอี้ยงคืออะไรก็ไม่รู้การ์ดนกเอี้ยง นี่ไงโอ้โหมาแล้วมาเลยเฮ้ย ขอบคุณครับ ลูกโต้มาพร้อมเฟโกเลยว่ะนี่อย่างเท่เออโจ๊กสวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับน้องโต้ลูกโต้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ โอ พี บี ซี เอ็ม อีกครั้งหนึ่งนะสมาชิกขอบคุณครับ เอาการ์ดเอาการ์ดเอาการ์ด การ์ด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 
นี่ไงรอลุ้นอีกอันหนึ่ง
เอาการ์ดเอาการ์ดมาครั้งเดียวตลอดไป ตึม ขอการ์ดแบบทอง การ์ดแบบทองแล้วมอบสมาชิกให้ครับ เค เอ็ม ที เอส ได้ไป เอ เค เอ็ม ที แซด ดิ ขอบคุณลูกโตเลยครับมอบรายการหนึ่งสมาชิกนะครับ เออขอบคุณครับยินดีต้อนรับ เค เอ็ม ที แซด เข้าสู่เจ้าหน้าที่ โอ พี เอ็ม บี ซี เอ็ม ด้วยครับสมาชิกขอบคุณครับ
ตัวเหรอ
เฮ้ยการ์ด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  การ์ดทองตะชึมมา คาโฮโน
โอ้โห
มาได้ยัง
ตี้มีพิรุษนะเนี่ยคาโวโนมาบ่อยจังเลยนะ
เออ มาบ่อยเหรอวะรวยรวยรวยเออ special นกเอี้ยงโนเซลอ๋อโนเซลคือนกเอี้ยง
อ๋อ
อ๋อนี่ไงสีมันขาวจัดเลย
ตี้ตี้ค่าค่าถักเปียให้ไหม
ได้
ที่ถักเปียเป็นโนเซลไง
อืม ถักเอาไปข้างหน้าเหรอเออก็ได้นะคอนเทนต์ แล้วเดี๋ยวจะสุ่มได้แต่โนเซลดิ ไป จะครบหนึ่งการันตียัง
ไม่รู้
ยังยังยัง เออ
อีปู
คาโคโนะพามาลงใต้ทะเลครับเค็มจัดเลย เออ กำลังอัปเดตเกมรอแป๊บจัดไปครับ จัดไปครับ มันบอกอีกเก้าสิบโล อีกเก้าสิบโลการันตีเพิ่งผ่านไปหนึ่งร้อยเพิ่งผ่านไปหนึ่งร้อยชนดิชนดิ ชนดิ เอออันนี้ไม่มาต้องต้องรอต้องรอชนชนชนครั้งหน้ารอชนครั้งหน้าตอนนี้เรามีสองตัวหนึ่งการ์ด สองตัวหนึ่งการ์ดเราอยากได้การ์ดดิ เราอยากได้การ์ดดิเนี่ยต้องชนตอนนี้เนี่ยตอนกดปุ๊บชนเลยเออเห็นป่ะประตูเงิน
มาเลย
ชุดสวยลืมตาปากก็การ์ดแหละครับ สุ่มเฟโกก่อนหรือสุ่มลิเมียดีครับ
อันนี้มันต่างกันยังไง
อันนี้มันหลับตาไง
ลืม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  เอ้ย
เออ ทำไมมันกระตุกอ่ะกระตุกปะ เออลืมตาปากเออ
เนี่ยเห็นไหมชุดเออชุดมันซีดไง
ชุดโคตรขาวเลย มันไม่ได้ชุดเว้ยมันทั้งตัวมันเลยอะ โมเดลมันสว่าง
ต้องแลกตังค์ดิตอนนี้
ได้เลย
ลงไปยี่สิบเอ็ดละ
เออยี่สิบเอ็ดจุดเก้าลุยโอ้โห พี่
มาเอาว่ะ
พี่ ไปยังไงแป๊บนึงนะ ขอจัดสรรทรัพยากร มันแหลกปะ
ป้ายป้ายป้ายน้องบอกป้ายป้าย
ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ด้วยนะครับ
マグナ様の
กินอะไรอ่ะแบ่งมั่งดิน้ำ ก็ให้อาการอาลีบอกเกลือ
มันจะมีชาเขียวในดงกี้อ่ะอร่อยมาก
ชาเขียวในดองกี้
ใช่ ขวดสองลิตร
อืม สองลิตรห้าสิบเก้าบาท ไปเฮ้ยประตูทองชุดสวยลืมตาอ้าปากว่ะลี่ ลี่ลี่บอกลี่บอกหลับตานี่เนี่ยมันลืมตาอ้าปากให้แก้เคล็ดแก้เคล็ด
เอ อ
แก้เคล็ดเปี้ยง
สามไปเลยสามสาม
อือหือ ตืบ ตืบมาก ลูเมียวันวันไหนครับยังไม่รู้ครับ มาเดือนหน้าครับน่าจะเดือนหน้า น่าจะยี่สิบแปดเดือนหน้าครับ โดนถามประจำ ฮึบ ขอการ์ดขอการ์ดอยากได้การ์ด กลืนเลือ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 เฮ้ยมาว่ะ ตัวที่สามกันเหรอ คุณพระคุณเจ้า
เอ๊ะ
เอ๊ รักเขียวผ่านด่านยังไงครับ เอ้าก็พี่ก็ทำคลิปให้ดูแล้วดิกลับไปดูคลิปครับ กลับไปดูคลิปครับ
ดูคลิปหน่อยครับ
พี่ทำผ่านไปแล้ว เออในคลิปพี่ทำผ่านให้ดูเลยนะครับ
เออ
เออ เปี้ยงเปี้ยงสองเยี่ยมเลยเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อกรอบเบื้องวากุโอเค มาตอนฉลองครบรอบหนึ่งปีแน่นอน ทรงนี้แบบลืมตาป่าเลย ขอการ์ดสองเลยไหม เอาวากุหรือเกมเมอร์ดิเอาวากุดิ ลีต้องวากุอยู่แล้ว เบิ่มเบิ่ม เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ น้องมันน้องมันไอโอ๊ต
ก็มา
ไอโอ๊ต ทำไมลี่แช่งแล้วมันดวงดีว่ะ
ดีมากดิ
ลี่เออดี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  อย่าตัวนะเออการ์ดการ์ดการ์ดขอการ์ดก่อนเออทองทอง โอ้โหมาทั้งพี่ทั้งน้อง
จัดไปแบบ เบิ่มเบิ่มอันนี้ตัวที่สี่แล้ววะ
เออ ตัวที่สี่แล้วโคตรเวอร์ หนึ่งการันตีนี่สี่ตัวเลยเหรอเดี๋ยวเคโคตรเท่ อ่าต่อกดไลค์กันเยอะๆหน่อยดิคนดูตั้งเก้าสิบสามเออโอ้โหตัวซิดตัวซิด ประตูทองตัวซิด เอส อาร์ มา ขอการ์ดได้ไหมเจ๊ จัดตรงบีฟหน่อย
私を呼んだの？
จัดตรงบีฟหน่อย เลิกแช่งพี่นัทก่อน <laughs> อีกยี่สิบครั้งการันตี มาครั้งนี้ถ้าตัวมาก็คือห้าดาวเลยวะ ก็ห้าดาวเลยหรือเปล่าล่ะ อุ้ย
การ์ดการ์ด
การ์ดไอ้ตัวด้วยตัวด้วยตัวนี้ตัวห้าดาวนี่หยุดสุ่มเลย ตัวห้าดาวอ่ะ เฮ้ย หนึ่งการ์ดกับตัวห้าดาวงั้นเหรอ ขอห้าดาวขอตัวห้าดาวการ์ดห้าดาวครับจะได้ดูรีวิวแบบเต็มสูบ
ไปเลย
<laughs> ขอ donate ด้วย
อันนี้ไม่ได้เติมนี่
ตึง อันนี้ไม่ได้เติมไงหมายถึง donate ให้เป็นกำลังใจไงเอาไปเติมเซิร์ฟไทยไง เฮ้ยการ์ดว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นมาตัวที่เท่าไหร่
ข้าว่าน้องจำหน้าที่ตอนที่ผมสั้นไม่ได้ละ
อืมใช่
ใครอยากให้พี่ตี้ ตัดผม โหวตมาครับ
ตึม ย้อมผมก่อน ไม่อยากไปเรียนเลยอ่ะก็ต้องเรียนเนี่ยครับการ์ดว่ะ ไม่การ์ดว่ะ ตัดผมตัดผม
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
ต้องเป็นแฟลชประกายแสงก่อนตรงนี้ เอ้ยเพิ่งมาการ์ดแรกเลยว่ะ
สอง
อันนั้นคาโฮโนะไม่ใช่หรอที่มา
จำไม่ได้ละ
อันนี้การ์ดแรก โอเคอีกหนึ่งใบการันตี เดี๋ยวผมไปกินข้าวแล้วกลับมาหลับในห้อง เอาหน้าลี่สนุกเอออันนี้การันตีอยู่แล้วแต่ว่าจะเด้งสองหรือเปล่า
สามสี่ห้าหกเจ็ดปุ๊บปุ๊บ
อุ้ยสามว่ะ
ไอ้เหี้ย
โคตรเวอร์
โคตรเกินไป
โคตรเกินไป สามการันตีโอ้โหลืมตาปากไงสมาชิกสมาชิกกดลืมตาปากมาได้เลย ลืมตาปากมาว่ะ ลืมตาปากมาว่ะ โคตรเกินไปโคตรเกินไป ตูม มีลี่อยู่ไงเออโอ้โหการโซล่าอันนี้ครบแล้วนะ การโซล่าอันนั้นคือห้าดาวไปแล้วนะ โซล่าผมทำห้าดาวการ์ดห้าดาวไปแล้วครับเซิร์ฟญี่ปุ่น
ลี่ขอการ์ดหน่อยลี่
ขออนุญาตเคลมเออลูเมียว่าวันไหนแม่ คำถามยอดฮิต วันนั้นพี่ตอบไปหลายหลายรอบแล้วเฮ้ย
盛り上がっていますわね。
อะไรเนี่ยมิโม่เหรอ
あら。
โอ้โหตัวนี้ก็ยังดี สรุปก็คือไอ้ที่การันตีก็คือเฟโก สรุปกี่ตัว ห้าตัว เอาต่อไหมเฮ้ยแต่เราได้ได้ตัวกับการมาแล้วเดี๋ยวไปรีวิวก่อนดีไหม หรือว่าจัดสุดเลย
จัดไปเลย
เอาเลยเหรอ
เปลืองตังค์ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเปลืองตั๋วหรือเปล่ามีสามร้อยตั๋วอยากได้ลูเมียมากกว่าลูเมียจัดเต็มเดี๋ยวนะอ่ะล้างเกลือ ล้างเกลือถ้าอีกหนึ่งการันตี
โอ้ my gosh
ไม่นะ <laughs> อ่ะใครอยากให้ไปต่อปะอยากให้ไปต่อต้องกดไลค์หน่อยแล้วไปต่อก็ได้ไปต่อก็ได้
ตี้ตี้ถ้าเผื่อมันเปิดสุ่มมันเปิดเอ้ยมันเปิดโหวตเปิดเนี้ยเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรออัดเสร็จ
อืม
อันอันนี้คือ สุ่มต่อปะ
สุ่มต่อดีไหมหนอ
น้องน้อง
พอก่อนพี่มันจะเกลืออ่ะงั้นพอก่อน
โอเค
งั้นพอก่อนเหลืออีกสามร้อยตั๋วรอสุ่มลูเมียเดือนหน้านะครับผมลูเมียจัดเต็มแน่นอน แต่ว่าดูของในกระเป๋าแล้วเดี๋ยวถ้ายังไง ถ้าเกิดตัวมันดีจริง เดี๋ยววันอาทิตย์น่าจะมาจัดต่อเออเดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวในไลฟ์เราสุ่มกันเอ้ยไม่ใช่ในไลฟ์เราเราปั้นตัวกันต่อนะครับผมในไลฟ์เราปั้นตัวกันต่อแล้วเดี๋ยวรีวิวในไลฟ์แล้วก็อัดคลิปมาสำหรับคลิปหน้าเป็นคลิปรีวิวเฟโกนะครับผมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเยอะๆถ้าตัวมันดีจริงเดี๋ยวมาสุ่มต่อให้ดูเองนะครับผม เอาล่ะสวัสดีทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับเย้